ใหญ่กันนะคะ ใครที่ต้องการต้นใหญ่นะ อ่า นี่นะคะ ต้นสามหมื่นนะคะ มัดแล้วนะ เอาไม่ทัน <laughs> มัดสวยๆนะคะ ตอนนี้เหลือน้อยแล้วนะคะ เพราะว่ามีเจ้าใหญ่มาเหมาไปเยอะเลย ทีนี้ใครอยากที่ อ่า พอที่จะได้ ถ้าเอาช่วงนี้นะคะ ปีออกผลผลิตปีหกสี่นี้ไม่ทันแล้วนะคะ เพราะว่า อ่า จากตรงนี้ไปมันจะไปแทงจันทร์มกรา มันแทงจันทร์มกรานะพี่นะ อ้าว ทีนี้มกรานี้มันไม่ทันแล้ว มันต้องฟอร์มรากอยู่อย่างน้อยหกถึงเจ็ดเดือนนะคะ มันจะต้องฟอร์มรากอยู่หกถึงเจ็ดเดือน แล้วทีนี้ <coughs> ตอนนี้ปีนี้ไม่ทัน แต่ว่าถ้าเราลงปลูกตอนนี้นะคะ มันก็จะมีระยะทาง ระยะเวลาของการฟอร์มรากไปได้ปีกว่า ต้นมันก็จะใหญ่กว่านะคะ สมบูรณ์กว่า เพราะฉะนั้นแทงจันทร์ปีหกห้านะคะ ชุดนี้นะคะ จะแทงจันทร์ปีหกห้า แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็คืออยู่ที่การดูแลด้วยนะคะ อยู่ที่การดูแลด้วย อ่า ไปชุมพวงนะคะพี่ ไปชุมพวง เอาไปสองต้นก่อนเนาะ ทดลองนะคะ ใครสนใจก็ด่วนเลยนะคะ มีจำนวนจำกัด มีน้อยแล้ว ตอนนี้ก็แดดร้อนมากนะสูงมากเลย นางจับ อ่า พี่ พี่ขึ้นไปช่วยนางเอาต้นมัดพันกัน เอามัดพันกันไว้นะพี่เนาะ กลัวมันจะเหวี่ยง พี่อย่าวิ่งเร็วนะ ค่ะ พี่อย่า พี่อย่าวิ่งเร็ว อย่างนี้นะคะ ไปได้ โอเค ค่ะ ใครสนใจก็ติดต่อกลับมาได้นะคะ ตอนนี้ยังมีผลผลิตอยู่นะคะ ยังมีผลผลิตอยู่ หนูเอาหน่อไม้มาตั้งวางขาย เสร็จแล้วทีนี้ แบบมันไม่มีเวลาแล้วมันกลายเป็นต้นขึ้นมาดูสิเนี่ย เยอะแยะไปหมดเลย
อะไรก็ดีแหละตอนนี้
ค่ะ
เอาเอาใครรับตังค์ดิ
หนูรับตังค์ เดี๋ยวรับตังค์ก่อน